สวัสดีครับอยู่กับพี่มิยากิคุงนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ Blox Fruits กันนะครับ ก็ เนื่องจาก พรุ่งนี้เป็นเอ่ออาทิตย์อาทิตย์นี้พี่ต้องเตรียมตัวสอบนะครับ ก็เลยไม่ได้มาทำการแจกรหัสนะ แต่ก็ เดี๋ยวถ้าสอบเสร็จพี่ก็จะมารีบแจกรหัสเหมือนเดิมนะครับ ตามที่ได้ประกาศในเอ่อ Facebook ส่วนตัวนะ พี่ก็จะได้มารีบแจกรหัสอยู่นะครับ คือตอนแรกอะ พี่จะแจกประมาณห้า ไอ ดี นะครับ ทำใกล้เสร็จทุก ไอ ดี แล้วตอนนี้ทำเสร็จสอง ไอ ดี แต่ว่า เนื่องจากมีคนมาขอ เออรหัสพี่เยอะเกินไปพี่เลยไม่อยาก แจก ไอ ดี แล้วนะครับ ก็ นานๆที่จะมาแจกทีนะ เพราะว่า มันมีแต่คนทักมาขอ ไอ ดี พี่พี่ไม่รู้เป็นอะไร พี่ก็ประกาศหลายรอบแล้วว่า ถ้าทักไม่ถ้าทักมาขอ ไอ ดี พี่จะตอบว่าไม่นะครับ ก็ เลิกมาทักขอ ไอ ดี กันได้นะครับ ไม่งั้นพี่จะงดแจกรหัสนะ จะขายอย่างเดียวนะครับ ถ้าแจกฟรีแล้วไม่ชอบรอกันนิดเดียวไม่เอาอ่ะ พี่จะไม่แจกแล้วนะ เลิกทักมาขอ ไอ ดี พี่นะครับ เออรหัสนี้ <coughs> รหัสนี้เป็นเผ่า เอ สี่ นะครับ tier สอง รหัสขายนะครับ ขายสองร้อยห้าสิบ แต่ว่ายังไม่ได้ขายเพราะว่าพี่ยังพี่ว่าจะทำถึง tier ถึง tier ห้า แต่รหัสแจกเสร็จแล้วผลไฟตื่นหมัดครบ ผลในกล่องมังกรแล้วก็ผลพระ ไฟตื่นนะครับ มาก่อนเราจะไปเริ่มแจกสคริปต์เราก็ต้อง run สคริปต์ใช่ไหม ตัดเข้า สู่เว็บสุ่มไก่ตันก่อน ที่เราจะไปเอาสคริปต์หรือตัว run นะครับ พี่ก็มีเว็บมาแนะนำ Dimi Shop เอ่อเว็บขายไก่ตันราคาถูกนะครับ เป็นเป็น <coughs> ประเภทไก่ตันจะเป็นประเภทเอ่อไก่ตัน วี สี่ นะครับ ไก่ตันเผ่าตื่น มีกล่องสุ่มไก่ตันเผ่าตื่นสองแบบนะครับ คือเผ่าไซบอก วี สี่ ขั้นสามนะครับ ก็คือ tier สามนั่นแหละ แล้วก็เผ่าไก่ตัน ไอ ดี เทพ เผ่า วี สี่ ก็สุ่มราคาในประมาณในราคาประมาณสองบาทนะครับ ครั้งละสองบาท แล้วก็ กล่องสุ่มไก่ตัน สามถึงหก หมัดการันตีได้ ไอ ดี แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบห้าบาท และสุ่มผลถาวร สอง ผลถาวรนะครับ สอง ในราคาสองบาท และที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็น การันตี ไอ ดี โมจิตื่นและดาบคู่ เก้าสิบบาทนะครับ และมีของให้น้องๆเลือกอีกมากมาย สนใจหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมกดคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือ ลิงก์เพจด้านล่างได้เลยนะครับ ไปดูคลิปกันต่อ เมื่อน้องดูเว็บสุ่มไก่ตันเสร็จแล้วเรามา เอ่อ run สคริปต์กันดีกว่านะครับ ก็เอาสคริปต์มาวาง กด run ไปเลยนะครับ ไม่มีปุ่มปิดด้วย โอ้โห <laughs> นี่ก็จะเป็นสคริปต์ที่พี่จะมาเอาที่พี่จะมาแจกนะครับ ก็หน้าแรกหน้าหน้ามิกหน้ามิกแรกเนี่ย จะเป็นการเอ่อเลือกอาวุธฟาร์มนะครับ เลือกอาวุธฟาร์มได้สองอย่างนะครับ ก็คือ หมัดแล้วก็ดาบนะครับ อันข้างล่างก็จะเป็นเอ่อ auto farm นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเอ่อบอสนะครับ เราสามารถกดรีบอสได้ แล้วก็กด auto farm บอสตรงนี้ได้ หน้าแรกจะมีแค่ auto farm แล้วก็ auto บอสนะครับ หน้า misc แล้วก็การตั้งค่านะครับ จะเป็นการเอ่อ จะเป็นการ auto ทำของต่างๆนะครับ ก็มาดูได้เลย เอ่อส่วนเร็วๆนี้ Blox Fruits ก็จะทำการอัปเดตนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามันอัปเดตพี่จะ หาสคริปต์มาแจกนะ เพราะว่าเทศกาลต่อไปก็ คือเทศกาลเอ่อวันวาเลนไทน์นะครับ เขาเพิ่งมาทำ มันจะเสร็จแล้วมั้ง <laughs> หน้าต่อไปนี่ก็คือ ก็น่า auto farm เหมือนเดิม หรือ auto ลงดันวะเนี่ย ใช่ อันนี้เป็น auto ลงดันตรงนี้นะ กดมาอันที่สองแล้วก็กดอันแรก เป็นการลงดันนะครับ ไม่ใช่ลงดันนี่ อันนี้น่าจะเป็น player อันต่อไปเป็นการลงดันนะครับ auto queue auto queue auto farm บอสโมจิเวลหนึ่ง auto เปิดดันบอสโมจิ auto farm bone auto อะไรก็ไม่รู้ จัดเรียงไม่มั่วแล้วอันนี้ auto ทำเผ่า วี สอง auto auto ทำเคสเผ่า วี สี่ auto ทำ auto ทำดาบ อ่า อะไรนะ จำชื่อดาบไม่ได้ แล้วก็ auto ทำหาคีสังเกต วี สอง auto auto หาคี rainbow auto เอ็มมะ auto ทูชิตะ แล้วก็ auto ดักเอ่อโยรุจิ๋ว แบบย้ายเซิร์ฟก็ไม่ย้ายแบบย้ายเซิร์ฟและไม่ย้ายเซิร์ฟ มีประมาณนี้นะครับ ส่วนอันตรงนี้จะเป็นการลงดันนะครับ อันนี้ลงดันจริงๆเรามีโมจิแสดงว่ามีอันนี้ auto ลงดัน auto เปลี่ยนเกาะในดัน auto auto queue auto ซื้อชิป auto กดลงดัน โอเค อันสุดท้าย จะเป็นการให้เครดิตแค่นั้นแหละ เรามาดู ออโต้ฟาร์มกันดีกว่า เผื่อมันจะดี อันนี้เป็นของฟรีนะ ไม่รู้ค่ายอะไรอะ่ะ เป็นของฟรีไปไปเจอฝรั่งเขาแจกก็เลยเอามาแจกคนไทยต่อ <coughs> ใครที่สนใจ รหัสไก่ตันนะครับ จะ ใครที่สนใจแบบสุ่มสามารถไปสุ่มลิงก์เว็บด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้แบบไม่ต้องสุ่ม อ่า กดมาที่ Facebook ส่วนตัวนะครับ แล้วก็มาดู เดี๋ยวพี่จะ มาสามารถมาสอบถามได้ พี่จะเดี๋ยวถ้าพี่ทำได้เยอะๆ แล้วพี่จะมาโพสต์โพสต์ขาย เน็ตพี่กระตุกหรือเปล่า ใช่เน็ตพี่กระตุก งั้นปิดดีกว่า คือพี่แชร์เน็ตให้อีกเครื่องนึงอยู่ก็ ก็เลยเป็นแบบ ก็เลยเป็นเน็ต ping ๆนะ เออ เฮ้ย ก็ สคริปต์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวพี่ขอพูดอะไรนิดหน่อยก่อน คนไหนที่ เอ่อ จะพูดยังไงดีอะคนไหนที่หาก่อนรับเก่งแล้วก็ อยากทำเผ่า วี สี่ นะครับ สามารถเอ่อทักมาสอบถาม ทักมาสอบถามกับพี่ได้นะครับ เพราะว่าพี่ตอนนี้พี่เปิดรับเอ่อ หาคนหาก่อนรับแล้วก็หาคนทำเผ่าด้วยนะครับ จำนวนห้าคนนะครับไม่ดิอันนั้นเยอะเกินไป มันทำได้หกคนตอนนี้พี่ พี่กับน้องทำเผ่า วี สี่ คือพี่จะทำเผ่า วี สี่ ขายนะครับ ก็เลยต้องการแบบ คน จำนวนมากในการหา ก่อรับนะครับ ในการดึงคันโยกนั่นแหละ ตอนนี้พี่มีเซิร์ฟวีให้นะครับ สามารถทำมานี้ได้ คนไหนที่เอ่ออยาก มาทำภารกิจ กิจกรรมเออดึงคันโยกแล้วก็หาก่อรับกับพี่นะครับ ให้น้องๆ แคปรูปตอนที่น้องๆไปดึงคันโยกนะครับ แบบหาสดๆเลยเพิ่งหาใหม่ๆเลย แล้วก็ส่งมาที่ Facebook ส่วนตัวนะครับ ชื่อเฟซว่าชื่อมิยากินะครับ รูปโปรไฟล์ก็จะเป็นรูปนี้นะ โอเคนะครับ คนไหนที่สนจิตสนใจก็สามารถทักมาทำกับพี่ได้นะครับ ตอนนี้ขาดคนทำเผ่า วี สี่ มาก ต้องการจำนวน สี่ คน สามถึงสี่ คนนะครับ อย่าลืมเอารูปมาส่งตอนที่หาก่อรับตอนฟูลมูนด้วยนะครับ ต้องการพี่ต้องการคนที่หาก่อรับเก่งๆอ่ะ อืม แล้วก็พี่ก็ขาย ไอ ดี ด้วยนะครับใน Facebook ส่วนตัว Facebook ส่วนตัวพี่รับทำเกือบทุกอย่างนะครับ ส่วนรหัสที่จะแจกก็ขอโทษด้วยเพราะว่าอาทิตย์นี้พี่พี่ต้องเตรียมตัวสอบ เนื่องจากต้องเตรียมตัวสอบแล้วไม่ไม่ได้มีเวลามาถ่ายคลิปมากแถม เออรหัสที่จะแจกก็ทำเสร็จแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้มาถ่ายแจกสักทีก็เลยต้องมาขอโทษท่านผู้ชมก่อนนะครับ เนื่องจากไม่มีเวลามาทำแจกจริงๆ หรือว่า หรือว่าพี่จะโพสต์แจกใน Facebook ส่วนตัวพี่ดี ก็เม้นบอกกันด้วยนะ สคริปต์นี้ใครใช้ดีหรือไม่ใช้ดีก็ ก็เม้นบอกไว้นะ เดี๋ยวพี่จะหาสคริปต์ดีๆมาให้ใช้ เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดรหัสแจกก็กดกระดิ่งไว้นะ ใครที่สนจิตสนใจเรื่องทำเผ่าตื่นกับพี่ก็ หรือว่าหาคันโยกไอหาก่อนรับเก่งๆตอนฟูลมูนอ่ะ ทักมาหาพี่ได้นะ พี่จะมาให้ช่วยทำหลายรหัสเลยล่ะแต่พี่ช่วยทุกอย่างเลย เซิร์ฟวีก็มีเนี่ยเนี่ยเซิร์ฟวีก็มี มีพร้อม แต่ต้องมี Discord นะ เซิร์ฟวีมันอยู่ใน Discord ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบายครับ